สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ENVIRONMENT ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับกำเนิดของปิโตรเลียมค่ะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
เหล่านักสำรวจค้นพบแหล่งปิโตรเลียมกันได้ยังไงนะ ช่างน่าสนใจจริงๆ ขั้นตอนการสำรวจแหล่งปิโตรเลียม เริ่มจากการสำรวจทางธรณีวิทยา ซึ่งต้องอาศัยภาพถ่ายทางบนอากาศ และภาพถ่ายดาวเทียม เพื่อศึกษาหาโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจ ที่ควรทำการสำรวจต่อไป จากนั้นนักธรณีวิทยาจะเก็บตัวอย่างหินและฟอสซิล เพื่อใช้คำนวณหาอายุของชั้นหิน และสภาพพื้นที่บริเวณนั้น ก่อนไปประเมินความน่าจะเป็นไปได้ของการมีแหล่งปิโตรเลียมบริเวณนั้นในเบื้องต้น จากนั้นจะทำการสำรวจโดยใช้ความรู้ทางด้านฟิสิกส์ เพื่อหาลักษณะและโครงสร้างของหินใต้พื้นโลก โดยใช้วิธีการวัดค่าสนามแม่เหล็ก อาศัยหลักการที่ว่า หินต่างชนิดกันจะดูดซึมแม่เหล็กได้แตกต่างกัน ดังนั้นค่าสนามแม่เหล็กที่สะท้อนกลับมาจากหินแต่ละชนิด จะบอกถึงโครงสร้างและขนาดของแหล่งกำเนิดปิโตรเลียมที่อยู่ใต้ดินในเบื้องต้นได้ หรืออาจใช้วิธีวัดคลื่นความสั่นสะเทือนส่งผ่านลงไปใต้ดิน และรอรับคลื่นสะท้อนกลับ ซึ่งจะแตกต่างกันตามชนิดของหิน หรืออาจใช้วิธีวัดค่าแรงดึงดูดของโลก เพราะหินแต่ละชนิดมีความหนาแน่นต่างกัน จึงมีค่าแรงโน้มถ่วงแตกต่างกัน โดยหินที่มีความหนาแน่นมากกว่า จะมีลักษณะโค้งขึ้นเป็นรูปประทุนคว่ำ ค่าแรงโน้มถ่วงบริเวณจุดเนื้อแกนของรูปประทุนคว่ำจะมีมากกว่าบริเวณขอบประทุน ซึ่งช่วยให้เราเห็นลักษณะโครงสร้างของชั้นหินใต้ดินได้ อย่างไรก็ดี การสำรวจและพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมแต่ละครั้ง ต้องใช้เงินลงทุนและเทคโนโลยีระดับสูง และแม้จะทำการศึกษาสภาพทางธรณีวิทยา พบแหล่งที่อาจจะมีปิโตรเลียมสะสมอยู่แล้วก็ตาม ก็ไม่สามารถรู้ได้แน่ชัดว่า บริเวณนั้นจะมีปิโตรเลียมอยู่จริง จนกว่าจะทำการเจาะสำรวจเสียก่อน
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเกิดปิโตรเลียมนะคะ แต่ว่าเนื้อหายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อนะคะ ในเรื่องของกำเนิดปิโตรเลียมค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ